สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 31 สิงหาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 ตัวรองก็คือ 7 กับ 8 นะคะ ก็ 60 64 65 67 68 69 70 71 74 76 78 79 867 978 679 791 หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ เราวางให้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ จับคู่ก็ 6 7 7 6 6 9 9 6 6 8 8 6 8 9 9 8 7 8 8 7 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ ต่อไปจีนบ่ายตัวเด่น 4 กับ 7 ตัวรองคือ 6 กับ 9 ก็ 40 42 46 47 49 70 71 73 74 75 79 476 769 497 473 จับคู่ก็ 4774 4994 4664 6776 7997 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมบ่ายมาซื้อเช้า เช้าซื้อบ่ายด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกแนวทางเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ